ต้อนรับเข้าสู่ อี พี ที่ สิบแปด ในการแกะรอย สี่สิบ วิธีนะคะ การใช้กฎแรงดูดคำสอนของ Dr.Joe Dispenza นะคะ เรามุ่งมั่นตั้งใจนะที่จะทำให้ครบถึง สี่สิบ หัวข้อนะคะ วันนี้เรามาที่หัวข้อที่ สิบแปด หรือ อี พี ที่ สิบแปด ค่ะ เรามาดูกันนะคะ วันนี้ Dr.Joe จะให้คำสอนอะไร แล้วเราจะแกะรอย ย่อยในคำสอนตรงนี้เอาไปใช้ในเรื่องราวกับนะคะหลักนะคะวิทยาศาสตร์ของการใช้กฎแรงดูดของเราได้อย่างไรนะคะนั่นก็คือ อี พี นี้นะคะบอกว่าช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจที่จะไม่คิดแบบเดิมนะคะทำแบบเดิมหรือใช้ชีวิตตามอารมณ์เดิมๆอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่ตัดสินใจแล้วนะคะคุณจะรู้สึกไม่สบายใจและเมื่อคุณรู้สึกไม่สบายใจคุณนะคะก็ได้แต่ก้าวเข้าข้ามสู่แม่น้ำแห่งการเปลี่ยนแปลง นั่นหมายความว่า นี่แหละนะคะเป็นทางเบี่ยนพลังงานนะคะเป็นการที่ เขาเรียกว่าโปรแกรมจิตใหม่น็อกเอาท์สมองหรือแฮกจิตตัวเองนะคะแล้วแต่ใครที่จะใช้ในภาษานี้นะคะแต่ในเรื่องราวที่นะคะ Dr.Joe เรียบเรียงนะคะเป็นภาษาที่ถูกแปลมาแล้วโดยประมาณนี้นั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตัดสินใจที่จะไม่ใช้ชีวิตแบบเดิมๆไลฟ์สไตล์เดิมๆนะคะความรู้สึกเดิมๆนะคะกระบวนการเดิมๆการเดินแบบเดิมการอะไรต่างๆนะคะที่เป็นรูทีนเดิมๆนะคะที่เป็นประจำวันเดิมๆเนี่ยนะคะมันแน่นอนแหละนะคะมันจะทำให้นะคะในเรื่องราวของความรู้สึกของคุณอ่ะมันเริ่มตื่นเต้นนะคะมันรู้สึกแปลกๆมันรู้สึกไม่สบายใจเพราะชีวิตของคุณนะคะมันติด safe zone มันอยู่ใน safe zone มานานมันถูกนะคะพันธนาการกับสิ่งที่เรียกว่า safe zone ที่บอกนะเอ่อความแบบการใช้ชีวิตแบบ routine แบบเดิมๆนะคะเมื่อไหร่ที่คุณมีความกังวลแบบนี้น่ะนั่นแหละเป็นสัญญาณดีเพราะคุณกำลังจะนะคะเอ่อลงสู่นะคะแม่น้ำแห่งการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละมันจะเป็นวิธีการที่คุณจะไปมีผลลัพธ์ใหม่ๆและนะคะไม่คือขอย้ำนะคะซึ่ง Dr.Joe ก็อาจจะอธิบายประมาณนี้นะคะก็คือว่า ขอย้ำนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี้ยคุณจะต้องมีระยะยืนยาวในการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าเพิ่งนะคะตั้งตั้งอกตั้งใจตั้งหน้าจะเปลี่ยนแปลงนะคะมีความรู้สึกนะคะไม่สบายอกไม่สบายใจหน่อยกลับไปอยู่ที่เดิมคุณก็จะไม่ได้อะไรคุณจะไม่ได้อะไรนะคะคุณก็เพียงแค่เป็นผู้ที่สับปรับนะคะสัจวาจาตัวเองเป็นผู้ที่ทรยศต่อสิ่งที่คุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปสิ่งใหม่เท่านั้นเองแต่การที่จะกลับไป ไม่มีความผิดทางด้านกฎหมายนะคะไม่มีความผิดทางด้านศีลธรรมเพราะนี่คือเจตจำนงเสรีของคุณเพียงแต่ขอย้ำนะคะอะไรก็ตามที่คุณทำแบบเดิมๆผลลัพธ์เดิมๆมันเป็นเรื่องที่คุณรู้อยู่แล้วคุณจะไม่ได้ผลลัพธ์ใหม่ อันนี้ถ้าคุณยอมรับได้ แต่เหตุการณ์ที่คุณต้องการเปลี่ยนแปลงแล้วคุณจะต้องนะคะเซตอะไรใหม่ๆเนี่ยคุณก็จะต้องยืนหนึ่งนะคะยืนหนึ่งยืนหยัดอยู่ในเรื่องราวสิ่งใหม่ๆ จนกระทั่งมันเกิดเป็นพลังงานเปลี่ยนเบน ทิศทางนะคะทิศทางใหม่แล้วคุณจะ คุ้นชินกับทิศทางใหม่และก็สร้างผลลัพธ์ใหม่ๆเรื่องนี้มันก็เหมือนกับการสร้างถนนใหม่ๆนะคะถ้าเป็นยุคสมัยที่เป็นป่าเนี่ยนะคะ ก็เหมือนกับว่าเส้นทางเก่าๆเนี่ยที่คุณย่ำเดินนะคะย่ำเดินอยู่ทุกวี่ทุกวันเป็นเส้นทางเก่าๆเนี่ยนะคะทั้งเดินเท้าเดินเกวียนเดินเดินอะไรต่างๆเนี่ยนะมันก็จะเป็น ทางโปร่งโล่งนะคะเป็นทางที่ปกติแล้วคุณก็คุ้นชินในการเดินไปเดินมาตลอดระยะเวลาทางตรงนั้นมันก็จะโปร่งโล่งสบายเข้าใจไหมคะแต่ในทางใหม่เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณจะต้องนะคะเป็นผู้ถางถากถางทางหญ้าให้มันโล่งเตียงนะคะแรกๆมันก็จะดูรกนะคะรกชันสักนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าคุณหมั่นในการในการเดินในเส้นทางใหม่ก็อีกไม่นานวันทางที่คุณจะเดินใหม่มันก็จะโล่งเตียงเหมือนทางเก่าที่คุณเดินนะคะแต่มันจะเบี่ยงเบนไปหาผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนเดิมผลลัพธ์ที่คุณปรารถนาต้องการจะไปไม่ว่าอะไรก็ตามมันก็จะเกิดขึ้นจากเส้นทางการเปลี่ยนแปลงของคุณนั้นๆนะคะแล้วย้ำมาในเรื่องราวของการว่าทำไมคุณต้องเปลี่ยนแปลง เพราะเรื่องกฎแรงดูดน่ะเขาทำทำงานอยู่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นกฎกลางเป็นกฎเป็นกฎสากลกลางนะคะที่ใช้กับมวลมนุษยชาติเนี่ย แปดพัน กว่าล้านคือทุกคนก็อยู่ในกฎนี้คุณรู้ไม่รู้นะคะคุณก็เท่ากับใช้โดยไม่รู้คือคุณรู้คุณจะได้โฟกัสในการใช้ให้มันถูกกฎแต่ถ้าที่คุณไม่รู้คุณก็ใช้ในขณะที่คุณไม่รู้นะคะอะไรที่คุณไม่รู้นะคะคุณก็ได้ผลลัพธ์นะคะเด้งกลับมาที่คุณเรียกว่ากฎแห่งกรรมนะคะเป็นเรื่องราวของโชคชะตาที่ลงโทษคุณมั่งแหละหรือโชคชะตากลั่นแกล้งคุณมั่งแหละหรือฉันยังไม่ทันทำอะไรเลยฉันได้รับผลนี้ได้ยังไงอันนี้คุณมัวแต่ตั้งคำถามเป็นผู้ที่ถูกนะคะโดนกระทำเป็นผู้ที่ถูกนะคะตกเป็นเหยื่ออันนี้คือสิ่งที่คุณไม่รู้นะคะวันนี้ถ้ามาเจอกันคุณต้องรู้ว่าคุณจะเลิกตกเป็นเหยื่อและโลกเลิกตกเป็นผู้ถูกกระทำแต่จะเป็นผู้ที่มากำหนดชะตาชีวิตตัวคุณเองจากการที่รู้และเปลี่ยนแปลงจาก อี พี นี้นะคะคือคุณจะต้องออกจาก safe zone นะคะแล้วก็มาตั้งเป้าหมายใหม่ในสิ่งที่คุณต้องการไปและไอ้เป้าหมายใหม่ที่คุณจะต้องการไปเนี่ยคุณก็จะต้องนะคะมีความมั่นใจ ว่าคุณจะยืนหยัดนะคะให้เป้าหมายมันบรรลุนะคะจนกระทั่งสู่ปลายทางแห่งความสำเร็จเท่านั้นที่คุณต้องการและปรารถนานั่นแหละมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงและให้ผลลัพธ์ในแบบที่คุณต้องการตามเป้าหมายนั้นและอย่าลืมนะคะคุณจะได้มากกว่าที่คุณตั้งปักหลักไว้เพราะจักรวาลนี้ขานรับผู้ที่จริงจังในการลงมือทำด้วยคำว่า yes and more นะคะใช่เลยและให้มากกว่าใช่เลยและไม่ให้มากกว่านี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่คุณใช้ชีวิตบนโลกใบนี้นะคะถ้าคุณรู้ในเรื่องราวของความมหัศจรรย์แบบนี้นะคะคุณก็จะมีความสนุกตื่นเต้นกับชีวิตทุกๆวันนะคะแล้วนำในเรื่องราวความรู้ของข้อมูลในการที่จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันกับคุณกับกฎแรงดูดที่ทำงานกับคุณใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงย้ำอีกนิดนึงนะคะกฎแรงดูดไม่ใช่ทำงานเฉพาะพลังบวกเท่านั้นนะคะกฎแรงดูดทำงานกับพวกเราทุกๆพลังงานทุกขั้วอารมณ์นะคะคุณทำงานอ่าคุณส่งพลังอะไรไปคุณได้แบบนั้นคุณส่งพลังลบคุณได้พลังลบและได้มากกว่าที่คุณส่งไปเพราะเขาขานรับได้ yes and more นะคะก็คือให้มากให้อ่าขานรับและก็ให้มากกว่าที่คุณส่งไปนะคะดังนั้นคุณจะต้องตื่นรู้ตั้งใจใช้พลังบวกค่ะและพลังบวกแม้บางทีคุณสร้างนิดเดียวแต่คุณได้ผลลัพธ์มากมายมหาศาลเพราะตอนนี้เราอยู่ในนะคะสนามพลังงานควอนตัมที่มันมีแต่ความเป็นไปได้ไร้ขีดจำกัดไร้ขอบนะคะไร้ไร้ขีดจำกัดไร้กรอบไร้แบบเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะคะมีอย่างเดียวขอให้คุณสั่นสะเทือนพลังงานที่เป็นประโยชน์ของคุณเป็นเท่านั้นเองค่ะขอให้ทุกคนโชคดีนำในเรื่องกฎนี้ไปใช้แล้วก็นะคะตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนในปีนี้ประสบความสำเร็จให้ได้ทุกคนโชคดีค่ะบ๊ายบาย